ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่หนึ่งร้อยหนึ่งแผนขั้นแรกของสิบ จุดอ่อนยานีตาเป็นประกายทันทีเขาพิมพลมีจุดอ่อนด้วย จุดอ่อนของเขาก็คือนภาลัยไวยสิทธิ์เชื่อการวิเคราะห์ของเขา กลับทำให้ใจของยานีเจ็บปวดเธอรีบเก็บความผิดหวังนายจงใจเข้าใกล้นนภาลัยเพื่อยั่วโมโห เรื่องของฉันเธออย่าเข้ามายุ่งไวยสิทธิ์ดูเหมือนมีแผนของตัวเอง ยานีหัวเราะใช้เวลาเกือบห้าวินาทีถึงจะวิเคราะห์เรื่องทั้งหมดในเมื่อฉันก็ไม่อยากให้พวกเขาทั้งสองอยู่ด้วยกันแต่นายทำแบบนี้นายจะได้อะไรกัน ความสุขฉันชอบเห็นพวกมันทุกข์ทรมานไวยสิทธิ์ตอบตรงไปตรงมาถ้าเขาคบกับเธอฉันก็จะคิดหาวิธีให้ได้ตัวเธอตอนที่พูดออกมาเขาหันมามองด้วยสายตาดุร้าย ยานีหยุดเดิน อย่าเขามายุ่งพี่ยานีเขายังรู้สึกเคารพนับถือเธออยู่บ้างการมีชีวิตอยู่ของฉันไวยสิทธิ์ก็เพื่อมอบความทุกข์ทรมานให้กับเขานี่เป็นสิ่งเดียวที่ฉันมีชีวิตอยู่ต่อ สิทธิ์นายป่วยแล้ว บางทีมั้งเขาเฮ่อออกมามันก็คงเป็นเพราะตระกูลกงพลีของพวกเขาพูดจบเขาหันหลังเดินจากไป แผ่นหลังที่ยิ่งเดินยิ่งห่างไกลทิ้งยานีให้ยืนอยู่ที่เดิมเป็นเวลานาน เธอนึกถึงนภาลัยและนึกถึงไวยสิทธิ์ทันใดนั้นความคิดที่น่ากลัวความคิดหนึ่งโผล่เข้ามาในหัวของเธอ หาไวยสิทธิ์ทำให้นภาลัยเปื้อนมลทินพิมพลจะเอาเธออยู่ไหม หากเรื่องนี้ลงข่าวออกไปตระกูลกงพลียังมีหน้าไปสู้อีกไหม ป้านิดยังจะยอมรับนภาลัยไหม ดังนั้นการเกิดของไวยสิทธิ์ไม่เพียงแต่มอบความทุกข์ให้พิมพลไม่แน่อาจจะเป็นตัวช่วยของเธอ พิมพลและนภาลัยกลับมาที่เอเมอรันเบย์ วิลล่า เด็กทั้งสองลากนภาลัยขึ้นไปชั้นบนพ่อบ้านประวิตรบอกเรื่องทั้งหมดที่คุณนายนิดมาให้พิมพลฟัง นอนค้างที่นี่หรอพิมพลแปลกใจ พ่อบ้านพยักหน้าใช่ครับนอนกับเด็กๆในห้องนอน มีเรื่องไม่ดีอะไรเกิดขึ้นไหม คุณนายเหมือนจะชอบเด็กๆตอนแรกเหมือนจะต่อต้านแต่ไม่นานก็ถูกพวกเขาจัดการแล้ววันนี้ตอนเช้าก่อนจะจากไปคุณนายยังดูเหมือนไม่อยากไปด้วย พิมพลพูดต่อไปเรื่องแบบนี้ต้องรายงานฉันเป็นอันดับแรกแม่ฉันอารมณ์แปรปรวนง่ายไม่เหมาะให้มาเล่นกับเด็กๆได้ครับ หลังจากนั้นสิบวัน หมู่บ้านสไลด์ใต้ต้นไม้บนสะพาน ส้มสีของเธอต้องอ่อนลงหน่อยวาดไปแล้วจะไม่สวย ต้นกล้าถ้าเล็กสักหน่อยจะยิ่งสวยกว่านี้แน่นอนแบบนี้ก็ไม่เลว ไม่ต้องรีบร้อนวันนี้มีเวลาเต็มที่ใครยังไม่ได้หมึกฉันเลือกให้ ไวยสิทธิ์สวมชุดไพรเวทยืนถือจานสีอยู่ท่ามกลางเด็กๆวันนี้เป็นวันที่สิบที่เขามาสอนศิลปะพวกเด็กๆเพราะว่านพาลัยยังค้างอีกสิบครั้งตั้งแต่วันที่ถูกพิมพลบังคับให้เธอออกไปก็ไม่เคยได้กลับมาอีกเลย สิบวันที่มาอยู่ในหมู่บ้านสไลด์เป็นวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเขาไวยสิทธิ์รอยยิ้มนั้นก็ดูสดใสที่สุด ได้รู้จักกับเหล่าเด็กกำพร้าทำให้เขาได้สัมผัสกับชีวิตมากขึ้น พี่สิทธิ์พี่ดูภาพของฉันภาพนี้ต้องเพิ่มกบเข้าไปสักตัวไหม เขาเดินเข้ามามองดูอย่างพิจารณาวาดภาพต้องวาดตามหัวใจตัวเองอยากวาดอะไรก็วาดสิ่งนั้น ได้ เขาเข้ามาสอนโดยไม่ได้รับอนุญาตเวลาสั้นๆสิบวันวัยสิทธิ์และเด็กๆกลายมาเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกัน ความสัมพันธ์กับสาวินก็ไม่ได้เกรงเหมือนตอนแรกเพราะว่าสิบวันนี้เขาดื้อรั้นจะนอนที่ห้องนี้ วันที่สิบเด็กๆกำลังเดินมาบอกลาเขาที่ห้องไม้ไผ่ สาวินเก็บเสื้อผ้าของวัยสิทธิ์ให้เรียบร้อยทันใดนั้นก็มีความรู้สึกที่บอกไม่ถูกนายไปแล้วจะกลับมาไหม ทำไมวัยสิทธิ์เอนตัวพิงต้นซากุระก็ดอกถามด้วยหน้าขี้เล่นนายคิดถึงฉัน ทันใดนั้นใบหน้าของสาวินก็แดงขึ้นและรีบหลบสายตา อาจารย์ของนายจะมาเมื่อไหร่ คงอยู่บนทางที่จะมาแล้วแหละวันนี้มา อืมเขามีแผนของตัวเองถ้างั้นฉันไปละเดี๋ยวจะได้เจอกับสามีของเธอเขาถึงตอนนั้นก็คงลำบากแล้วล่ะ รับกระเป๋าเดินทางจากสาวินไปนะอย่าคิดถึงฉันล่ะ ไวยสิทธิ์จากไปไม่นานนภาลัยกลับมาที่ห้องไม้ไผ่คนขับรถมาส่งเธอพิมพลไม่ได้มาด้วย อาจารย์สาวินเรียกไวยสิทธิ์เขาเพิ่งไป บทที่หนึ่งร้อยสองเป็นเขาที่รักเธอหรือเป็นเธอที่รักเขา ไวยสิทธิ์นภาลัยสงสัยเขามาทำอะไรที่นี่ สาวินเล่าเรื่องสิบวันที่เขาพักอยู่ที่นี่เป็นคนเริ่มสอนศิลปะให้เด็กๆเองเขาบอกนภาลัยไว้แล้ว นภาลัยได้ยินก็ตกใจเขามาสอนศิลปะเด็กๆเขาไหวหรอ น่าจะเป็นจิตรกรมืออาชีพฝีมือไม่เลวเมื่อวานเด็กๆยังเตรียมของขวัญบอกลาให้เขาด้วยสิบวันมีแต่ความรู้สึกดีๆจากนั้นสาวินก็นำภาพวาดสองภาพของเขาออกมาจากในห้องคุณดูสีสันในรูปเป็นยังไงบ้าง นภาลัยมองไปที่เขาอย่างแปลกใจดูแล้วหลายวันมานี้ความสัมพันธ์ของพวกนายไม่เลวเลยรับภาพมามองดูผ่านๆในใจก็วิเคราะห์สวยมากมีความสามารถ ตัวเขาก็พอใช้ได้ยังมาช่วยล้างจานชามด้วย นภาลัยกลับมาที่หมู่บ้านไม่นานก็ช่วยกันตรวจร่างกายชาวบ้านพร้อมกับสาวิน และตักยาแยกเป็นชนิดต่างๆนภาลัยไม่ได้นอนค้างที่นี่เธอมาเป็นครั้งคราวกลับมาที่หมู่บ้านเธอก็ดูยุ่งตลอดเวลา กลับมาที่เอเมอรันเบวิลล่าเวลาก็ดึกแล้ว เวลาล่วงเลยมาถึงช่วงค่ำวันนี้ไม่มีแสงจันทร์ส่องดวงดาวมีเพียงเล็กน้อย ภายในสวนมีดอกกุหลาบที่กำลังจะบานแต่เหมือนถูกห่อด้วยผ้าก็อซออีกชั้นหนึ่งท่าทางที่เหมือนจะบานออกพัดปลอตามสายลมดูงดงามอย่างมาก ภายในวิลล่าใหญ่ไฟในห้องรับแขกยังสว่าง พิมพลนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บนโซฟาเขาเม้มริมฝีปากออร่าความดุร้ายแผ่ทั่วตัวเขา พ่อบ้านประวิตรยืนอยู่หน้าห้องรับแขกหันมองไปมาคุณนายทำไมยังไม่กลับมา หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมง พ่อบ้านประวิตรรีบวิ่งไปต้อนรับคุณนายคุณพีมรอคุณห้ามชั่วโมงแล้ว มีเรื่องอะไรไหมเธอรีบเดินไปห้องรับแขกพลางมองไปทำไมไม่โทรหาฉัน ไม่รู้ว่ามีไม่มีเรื่องเขาซื้อเค้กมาให้คุณแต่ว่าถูกโยนทิ้งขยะไปแล้ว เธอรู้สึกประหลาดใจเข้าไปที่ห้องรับแขกพริบตาก็เห็นชายที่นั่งอยู่บนโซฟา พิมพลเงยหน้าใบหน้าดูเย็นชา ณภาลัยเดินไปหาเขามองเค้กในถังขยะโยกอารมณ์แย่ขนาดนี้ นึกถึงที่เขาซื้อเค้กมาให้เธอเธอเดินมานั่งลงที่โซฟาเงยหน้ามองเขาเรียกฉันมีเรื่องอะไรไหม พิมพลไม่ตอบจงใจให้เธอเป็นอากาศธาตุ วันนี้ฉันกลับไปที่หมู่บ้านซันไลท์แล้วเธอบอกอย่างตรงไปตรงมาตรวจร่างกายให้ชาวบ้านเพราะพรุ่งนี้ไม่อยากไปแล้ว ดังนั้นเลยต้องทำงานจนดึกหน่อย ฟังคำอธิบายของเธอเขาไม่รู้สึกอะไร หรือว่าเขาไม่ได้โกรธเรื่องนี้ณภาลัยนึกไปนึกมามองคิ้วที่ขมวดเป็นปมไม่คลายออกแบบนั้นพูดมาเถอะทำไมถึงโกรธ ใบหน้าเขาเคร่งขรึมเธอไม่กลับไปแต่ขอให้วัยศิษย์สอนศิลปะเด็กๆมันหมายความว่าอะไร เธอลุกขึ้นคิ้วกระตุกคำพูดนายมีปัญหานะ ข้อแรกไม่ใช่ฉันที่ขอร้องเขาเป็นเขาที่อยากที่จะมาเองฉันก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกัน อยู่ให้ห่างจากเขาสายตาของเขามองจ้องเธอเหมือนกับตำรวจณภาลัยอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกลัวเพราะเขาโกรธจริงๆ แต่เธอจะอธิบายยังไง นายไม่เชื่อใจฉันเธอไร้คำพูด พิมพลวางหนังสือพิมพ์ลงลุกขึ้นเดินผ่านเธอเดินขึ้นชั้นบนไม่แม้แต่จะหันมามองเธอทั้งแผ่นหลังแผ่ออร่าความน่ากลัวออกมา เขาพิมพลมีอำนาจโด่งดังทั่วเมืองเมืองไหนกลางหากไปหาเรื่องกับเขาไม่แน่จะทำให้เด็กๆต้องเดือดร้อนไปด้วย มองดูเค้กในถังขยะในใจของณภาลัยรู้สึกสับสน ไม่นานนักเธอหยิบเค้กมาวางบนโต๊ะแกะกล่องออกก็จะเห็นเค้กที่เละแล้ว เธอคุกเข่าหน้าโต๊ะค่อยแกะกล่องออก ภาพนี้ทำให้พ่อบ้านประวิตรรู้สึกปวดใจคุณนาย บทที่หนึ่งร้อยสามฉันไม่ต้องการคำขอบคุณ เธอหยิบส้อมขึ้นมาอย่างใจเย็นไม่เป็นไรไม่สกปรกตอนนี้ต้องประหยัดหน่อยอีกอย่างนี้เป็นความจริงใจของเขาพูดจบเธอก็กินเค้กไปเหมือนไม่มีอะไร พ่อบ้านประวิตรต้มนมสดแก้วหนึ่งให้เธอภายในใจพูดออก หลังจากณภาลัยขึ้นไปข้างบนป้าสโหนก็ออกมาจากห้องเด็กๆบอกกับเธอว่าเด็กๆนอนกันแล้ว ตอนนั้นเองหน้าจอของพิมพลก็สว่างพ่อบ้านส่งข้อความมา คุณพิมพ์คุณนายกินเค้กที่คุณทิ้งจนหมดแล้ว ข้อความนี้ทำให้เขารู้สึกเจ็บตา พาไปสักพักเขาวางโทรศัพท์ลงปิดตาแต่ในใจกลับรู้สึกปวดแสบอยู่เล็กน้อย แต่เขาก็ไม่อยากสนใจเธอ นึกถึงวันนั้นที่เธออยู่กับไวยสิทธิ์เขาก็โกรธแล้วณภาลัยกลับมาที่ห้องมองเห็นเขานอนหลับตาบนเตียงเปิดผ้าห่มนอนลงข้างๆเขาไม่กล้ารบกวนเขา ท้องฟ้ามืดลงหมอกหนาวภายนอกลอดเข้ามาด้านในทำให้เธอมึนอยู่บ้าง เธอรักฉันไหม เธอนิ่งเหมือนโดนไฟช็อตในใจรู้สึกแปลกไม่นานก็หันไปมองทางเขา เขากลับนอนหลับตาอย่างสงบเหมือนไม่ได้ถาม ภาพหลอน และความลังเลของเธอในสายตาของพิมพลเหมือนเป็นคำตอบ เมื่อกี้นายได้ถามคำถามฉันไหมเธอมองเขาใจเต้นเร็วขึ้น แต่เขาก็เหมือนนอนหลับแบบนั้นริมฝีปากนิ่งลมหายใจสม่ำเสมอ ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง นภาลัยนอนอยู่ข้างเขารู้สึกอึดอัดมานานก็ไม่ได้อายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ที่จะได้เห็นภาพหลอนนะ เมื่อกี้เขาถามแล้ว วันถัดไปตอนที่นภาลัยลืมตาขึ้นมาพิมพลก็ไม่อยู่แล้ว นี่เป็นเรื่องที่ก่อนหน้านี้จะเกิดขึ้นได้น้อยมาก เขายังคงโกรธอยู่ เธอเอาผ้าห่มออกลงจากเตียงเดินไปที่หน้าต่างรถยังคงอยู่ในสวน ตอนที่เธอเปลี่ยนชุดและรีบลงมาตอนที่กำลังเดินผ่านมุมบันไดรถของเขาก็ไม่อยู่ที่สวนแล้ว นภาลัยหยุดเดินพิงราวบันไดอึ้งๆมองไปยังสวนที่ว่างเปล่าอย่างนิ่งๆคุณนายสวัสดีตอนเช้าพ่อบ้านปวิธนอบน้อม เธอกลับมามีสติสวัสดีและถึงเริ่มต้นเดินใหม่ ทำไมเขาถึงโกรธเธอกำลังร้อนรนรู้สึกเหมือนมีมดนับไม่ถ้วนกำลังไต่อยู่ แม้แต่อารมณ์กินข้าวเช้ายังไม่มี มามิเป็นอะไรไปไม่มีความสุขหรอแชมป์ถามตรงไปตรงมา ขวัญข้าวถามจี้ต่อมามิหรือว่ามามิกับปาปีทะเลาะกัน เธอเงยหน้าขึ้นตอบกลับอัตโนมัติไม่มีรีบกินข้าวกินเสร็จแล้วไปเรียน ช่วงเช้าสิบโมงนภาลัยออกมาข้างนอก วันนี้เธอวางแผนว่าจะทำเค้กให้เขาด้วยตัวเองตั้งใจออกมาซื้อของถือเป็นของแทนคำขอโทษ ความคิดของเธอยังหยุดอยู่ที่เมื่อคืน เธอรักฉันไหม เขาถามหรือเธอได้ยินเสียงหลอน ตอนที่เธอจะเดินเข้าไปในร้านเบเกอรี่มีมือหนึ่งจังไหล่เธอ นภาลัยหยุดเดินและหันมองไวยสิทธิ์ตกตะลึง ไวยสิทธิ์ใส่ชุดสบายๆรองเท้าฟุตบอลสีขาวนิ้วชี้ยังหมุนลูกบอลอยู่หน้าผากมีเหงื่อออก หน้าม้าแตกปิดจมูกโด่งดูมีเสน่ห์อยู่ ให้ไม่เจอกันนานเขาเดินเข้ามาทักทายก่อนดวงตาดำส่องประกาย นภาลัยมองไปที่สนามบอลที่อยู่ไม่ไกลและมองไปที่เขา ไม่เจอกันนานขอบใจนายที่ช่วยสอนเด็กๆสาวินบอกฉันแล้วจะขอบคุณฉันยังไงเขาพูดอย่างสบายถามแบบตรงไปฉันไปอยู่ที่นั้นสิบวันไปทุกซอกทุกมุมเธอคงไม่คิดว่าพูดแค่ขอบคุณแล้วปล่อยฉันไปหรอกนะ นภาลัยนึกถึงคำพูดของพิมพลในใจเต็มไปด้วยความสับสน ไวยสิทธิ์กลับยืนมือไปเคาะที่หน้าผากเธอสติล่องลอยไปไหนล่ะกลัวฉันจะกินเธอหรือไง เขายิ้มอย่างไม่มีพิษมีภัยยากที่อารมณ์จะดีไม่ได้รู้สึกเหมือนอันธพาลเหมือนเด็กชายที่โตส่องประกาย เลี้ยงข้าวฉันซักมื้อถือแทนคำขอบคุณไวยสิทธิ์พูดตรงๆเขามองไปรอบตรงนั้นมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งรสชาติไม่เลวการตกแต่งยังดูดีโอเคไหม เขาพูดถึงขนาดนี้แล้วแถมเขายังช่วยจัดการปัญหาใหญ่ให้เธอ นภาลัยไม่มีเหตุผลไปปฏิเสธ บทที่หนึ่งร้อยสี่ไวยสิทธิ์ที่สมควรตาย แถมเธอก็ไม่อยากทำให้ความสัมพันธ์มันวุ่นวายพิมพลแคไว้สิทธิ์ครั้งที่แล้วที่เธอไปสถานีตำรวจเธอก็รู้แล้วเพียงแต่ไม่รู้ว่าพวกเขาทั้งสองคนผิดใจกันเรื่องอะไร คิดอะไรอีกแล้วเขาพูดเล่นคงไม่ใช่ว่าในบัตรไม่มีเงินนะวางใจฉันกินไม่เยอะ ไม่ไม่ไม่นภาลัยเสียงเหมือนระฆังที่น่าฟังไปเถอะ ไวยสิทธิ์ใช้โอกาสนี้โอบไหล่เธอแต่เพียงสามวิก็ปล่อยออก ทั้งสองเข้าไปในร้านอาหาร สิทธิ์นายกับพิมพลเกี่ยวข้องอะไรกันในห้องอาหารนภาลัยถามไปตรงๆเพราะเธอคิดว่าไวยสิทธิ์น่าจะพูดง่ายกว่าพิมพลและคงไม่ทำหน้าบึ้ง ไวยสิทธิ์ยิ้มไม่ได้มีความคิดที่จะหลีกเลี่ยงการตอบศัตรู แต่ฉันรู้สึกได้ว่าเขาดูเป็นห่วงนาย เป็นห่วงก็บ้าแล้วเขาดูถูกอย่างมากใครต้องการความเป็นห่วงของเขาเขาคิดว่าเขากำลังทำบุญหรือไง ไฟโกรธแรงขนาดนี้ หัวข้อนี้คงคุยกันต่อไม่ได้แล้วเดิมทีเขาไม่อยากจะคุยเรื่องนี้ แปลกไม่ใช่ลูกเก็บอย่างนั้นจะเป็นอะไร หรือว่าพิมพลพูดโกหกกับเธอ หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมง บนอินเทอร์เน็ตเพราะรูปเพียงรูปเดียวทำให้ติดเทรนด์ พาดหัวข่าวได้สะดุดตา ภรรยาของประธาน ที เอ็ม Group แอบกินเด็กลับๆอย่างสนิทสนม ที เอ็ม Group ภายในห้องทำงานประธานที่ตกแต่งเรียบง่าย พิมพลเพิ่งจะวิดีโอคอลประชุมเสร็จเขานั่งอยู่หน้าโต๊ะทำงานสายตาเย็นชาจ้องมองไปที่รูปภาพในหน้าจอใบหน้าหล่อเผยขรึมจนน่ากลัว ภาพพวกนี้เป็นวัยสิทธิ์ที่จงใจให้คนมาถ่ายแค่มองก็รู้แล้วเพราะรูปภาพนี้มองไม่เห็นหน้าเขา แต่ใบหน้าของนภาลัยกลับเผยเห็นอย่างชัดเจน สิ่งที่ทำให้พิมพลโกรธเพราะไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงยิ้มได้ดูมีความสุขขนาดนี้ รอยยิ้มของเธอทำให้เขารู้สึกเจ็บเจ็บเข้าไปถึงใจของเขา เมื่อวันที่เขาถามว่าเธอว่ารักเขาไหมเธอไม่ตอบวันนี้กลับไปกับผู้ชายอีกคน ภายในรูปภาพไวยสิทธิ์ยื่นมือไปจับที่ผมของเธอ ก่อนที่จะเข้าไปในร้านเขาโอบเธอ เห็นได้ชัดว่ากำลังยั่วยุเขา ประธานฤทธิ์รีบเข้ามาแย่แล้ว กำลังที่จะรายงานฤทธิ์กลับเห็นว่าประธานได้เห็นข่าวใหม่แล้ว ประธานตอนนี้กำลังตามเก็บข่าวอยู่แต่ว่าข่าวในตอนนี้มีบางอย่างที่ไม่สามารถควบคุมได้บนอินเทอร์เน็ตมีประวัติอยู่ พิมพลปิดหน้าต่างบนอินเทอร์เน็ตเงยหน้ามองเขา เวลาที่จะเจอกับนายกรัฐมนตรี confirm หรือยัง ฮะ เขายังมีกระจิกกระใจมาถามเรื่องงาน ฤทธิ์สงสัยอยู่เป็นวินาทีช่วงเย็นสองโมง ได้พิมพลเปิดเอกสารขึ้นมาฉบับหนึ่งเขาตั้งใจดูหลังจากนั้นก็เซ็นเอาไปโอเคแล้ว ฤทธิ์ยื่นมือไปรับประธานเป็นอะไรเขาไม่โกรธ ฤทธิ์เดินออกไปพิมพลโทรไปหาเบอร์ของแชมป์ลูกกำลังทำอะไรอยู่ ปาปีผมกำลังจัดการข่าวที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตไม่รู้ว่าเป็นใครกันที่ไม่กลัวตายถ่ายรูปหมามีแชมป์โกรธมากกินข้าวกับเพื่อนแค่มื้อเดียวก็กลายเป็นข่าวช่างเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจ พิมพลเปิดดูข่าวอีกครั้งตอนนี้กลับไม่เห็นข่าวใหม่แล้ว ลูกชายลูกเก่งจริงๆยกมุมปากขึ้นตอนเย็นอยากกินอะไรปาปีจะพาพวกลูกๆไปกิน ปาปีไปรับพวกเราหลังเลิกเรียนได้ไหม แน่นอนว่าได้ เย้แชมป์ดีใจอย่างมากปาปีที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกผมจะไปบอกขวัญข้าว ดังนั้นพิมพลจึงไม่รู้ว่าตัวเองถูกถ่ายรูปไว้และไม่รู้ว่าตัวเองตกเป็นข่าวเพราะหลังจากที่เธอกินข้าวเสร็จแล้วบนอินเทอร์เน็ตก็ไม่เหลือข่าวอะไรแล้ว หลังจากบอกลาไวสิทธิ์แล้วเธอก็ยังไปที่ร้านเบเกอรี่ยังคิดที่จะทำเค้กให้พิมพลด้วยตัวเอง ที เอ็ม Group ภายในห้องรองประธาน ตอนที่ยานีได้เห็นรูปภาพนี้เธอรู้สึกว่าไวสิทธิ์ทำสำเร็จได้เปอร์เซ็นต์สูงทีเดียว เทคแฟร์มากินหนึ่งอึกภายในใจของเธอไม่ได้รู้สึกแย่แล้วมีคอยไวสิทธิ์ช่วยต้องมีสักวันที่มันทลายลง ข่าวถูกปิดไว้แต่ความจำของคนไม่สามารถจัดการได้นภาลัยมีแต่ยิ่งนานยิ่งเหม็นเฉา ไวสิทธิ์บอกลานพาลัยใจของเขารู้สึกดีมาก ระหว่างทางเดินกลับคลับคนเดียวเขาก็กำลังคิดถึงแผนการที่สอง คลับของเขาอยู่กลางเมืองมีคนมีฝีมืออยู่สิบกว่าคน พวกเขาเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวที่หาเลี้ยงชีพด้วยการรักษาความปลอดภัยบนอินเทอร์เน็ตทุกคนต่างก็เป็นนักคอมพิวเตอร์มืออาชีพ สิบปีก่อนรวมกลุ่มเพื่อไปแข่งขันกับมืออาชีพจากต่างประเทศ เพื่อเป็นเกียรติประเทศมีแต่นักแฮกเกอร์มือฉมัง ไวสิทธิ์เป็นลูกพี่เป็นครูฝึกและก็เป็นมืออาชีพ ลูกพี่เกิดเรื่องแล้ว ตัวยังไม่มาแต่เสียงมาก่อนทำให้ไวสิทธิ์ต้องหยุดเดิน บทที่หนึ่งร้อยห้าเกมเพิ่งจะเริ่มขึ้น ลูกทีมต่างเดินออกมาข้างนอกล้อมรอบเขาไว้เหมือนกับโลกจะถล่มทลาย ไวสิทธิ์มือหนึ่งล้วงไปที่กระเป๋าอีกมือยังหมุนลูกบาสอยู่ใบหน้าเหมือนไม่ได้สนใจ ลูกพี่มีคนไปร้องเรียนว่าพวกเรารบกวนชาวบ้านบอกว่ามันกระทบการพักผ่อนของคนในละแวกนี้พูดบ่นนี้มันเรื่องไร้สาระชัดๆใช่ไหม ลูกพี่เมื่อกี้มีคนมาตรวจสอบแล้วบอกว่าอุปกรณ์ของเราอาจจะเป็นอันตรายต่อระบบความปลอดภัยพูดอย่างอึดอัดฉันไม่เข้าใจแค่โน้ตบุ๊กไม่กี่เครื่องจะเป็นอันตรายอะไร ไวสิทธิ์ฟังนิ้วชี้ยังคงหมุนลูกบาสเหมือนไม่มีความรู้สึกอะไร ลูกพี่คลับของพวกเราถูกตรวจสอบและปิดตัวลงแล้วดังนั้นถูกตัดไฟแล้วภายในห้าชั่วโมงนี้พวกเราต้องย้ายออกจากที่นี่ ไวสิทธิ์ไม่รู้สึกผิดหวังแต่กลับรู้สึกผ่อนคลายงั้นก็ย้ายสิ ลูกทีมยังไม่ได้สติกลับมาไวสิทธิ์ถือลูกบาสเดินเข้าไปในคลับฉันขอประกาศยุบทีมแล้วไม่มีงานเลี้ยงไหนไม่มีวันเลิกราและไม่มีความฝันอะไรที่เป็นนิรันดร์ห้าห้าฉันก็เริ่มเบื่อแล้ว ลูกพี่ ลูกพี่ พวกเขาไม่เชื่อคำพูดของเขาพากันตามเข้าไป ลูกพี่ไม่ใช่ว่าพวกเราไปหาเรื่องใครเข้า ไม่ต้องพูดแล้วไวสิทธิ์ทิ้งลูกบาสย้ายเธอเอาอุปกรณ์ของพวกนายย้ายกลับไปเขาโทรหารถบริษัทรับย้ายบ้าน พวกเขาถึงตระหนักได้ว่าเรื่องนี้ไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ลูกพี่เพราะอะไรมีคนรู้สึกไม่ยอม พอเธอลูกพี่รักอาชีพนี้ยิ่งกว่าพวกเราทุกคนเสียอีกมีคนห้ามไว้พูดเสียงเบาต้องเจอเรื่องอะไรมาแน่ไม่งั้นเขาไม่มีทางยอมแพ้ เจอปัญหาอะไรพวกเราก็ช่วยกันจัดการทำไมต้องแบกรับเพียงคนเดียว หากว่าคนนั้นสั่งฟ้าสั่งฝนในเมืองไนก้าได้ล่ะ พี่กำลังจะบอกว่าเป็นพิมพลที่ปิด ฉันแค่เดา ภายในคลับตั้งแต่เริ่มจนจบไวยสิทธิ์ยังนิ่งเงียบใครก็ไม่อาจรู้ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไง ไม่นานรถย้ายบ้านก็มาถึง ทุกคนต่างกำลังยุ่งไม่มีใครพูดคุยกันหลังจากนั้นชั่วโมงหนึ่งอุปกรณ์สำคัญทั้งหมดในคลับถูกย้ายออกไป คนที่ยืนอยู่ในห้องรับแขกที่ว่างเปล่ามองไปรอบๆอีกครั้งเสียงหัวเราะในอดีตจะอยู่ในความทรงจำของเขาไปเสมอ บาร์แถวนั้นไวยสิทธิ์ได้เหมาทั้งหมดเพื่อจัดงานเลี้ยงอำลา ดื่มเพื่อจากลาเขายกแก้วขึ้นใครก็ห้ามเสียใจมีอะไรน่าเสียใจไม่ใช่ว่าตายจากกันเสียหน่อยแค่เปลี่ยนสถานที่ฝึกเท่านั้นต่อไปพวกนายก็อยู่ในบ้านของตัวเองต่อไปฉันไม่ต้องให้ดูแลอีกแล้วพวกนายไม่ใช่เด็กน้อยอายุสามขวบสักหน่อย ชั้นล่าง ที เอ็ม Group รถแลมโบกินี่ค่อยๆขับออกไปยังโรงเรียนอนุบาล สัญญากับพวกเด็กๆแล้วว่าจะพาพวกเขาไปเที่ยวเล่น พิมพลนั่งอยู่ด้านหลังรถรูปร่างเขาดูดีใบหน้าที่มีเสน่ห์เย็นชา สายโทรศัพท์ดังขึ้นรายงานการเคลื่อนไหวของไวยสิทธิ์เขาได้ย้ายของออกจากคลับตอนนี้กำลังอยู่ที่บาร์กับสาวสวยไม่น้อย พิมพลวางโทรศัพท์ลงใบหน้าน่ากลัว เพื่อที่จะก่อกวนเขาแม้แต่คลับที่เหมือนดั่งชีวิตเขายังไม่สนใจมาถึงโรงเรียนอนุบาลเดือนดาว แชมป์จูงมือขวัญข้าวยืนอยู่หน้าประตูมองไปข้างนอกทีแล้วทีเล่า พี่ชายปาปีคงไม่ได้ลืมใช่ไหมขวัญข้าวเหมือนกับตุ๊กตากระเบื้องฉันจะลองโทรหาปาปีนะ ดีเลยลองเตือนปาปีดู ขวัญข้าวหยิบโทรศัพท์โทรหาพิมพลพิมพลพูดว่าตัวเองกำลังเดินทางมาอยู่อีกไม่นานก็ถึง หลังจากคุยเสร็จเด็กๆต่างรออย่างดีใจ แลมโบกินี่ขับมาจากไกลๆตอนที่มาหยุดตรงหน้าพวกเขาพิมพลเปิดประตูรถลงมาด้วยตัวเองพาเด็กๆขึ้นไปบนรถ ปาปีจะพาพวกเราไปที่ไหนแชมป์รอคอยอย่างมาก ขวัญข้าวก็ดีใจอย่างมากหนูอยากกินเนื้อวัวปาปี ได้พิมพลพูดกับคนขับรถกันทีไปในเมือง ได้ครับคุณพีม ในเวลานี้ณภลัยถือวัตถุดิบถุงเล็กใหญ่สำหรับทำเค้กกลับมาที่เอเมอรันเบย์ วิลล่า พ่อบ้านเห็นใบหน้าของเธอมีรอยยิ้มอารมณ์ดีอย่างมากเขาพูดไม่ออกคุณนายทำไมถึงได้ไปกินข้าวกับไวยสิทธิ์เมื่อวานคุณพีมยังโกรธไม่หายไปแบบนี้ยิ่งไม่ทำให้เขาโกรธเพิ่มเข้าไปอีกหรอ จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ